มาเพื่อรอพ่อ
เตรียมหรือยัง
ได้มาแล้วนะน่ะ
โถน้ำก็ไม่เย็นพี่นี่นะ
เอาพ่อกินได้
เดี๋ยวพ่อมานะจะให้บ่นจะให้เข็ดจะให้ว่าพี่ให้เข็ด
ไม่บ่นนักนะ
อุ้ย นี่ญาติเอาสไลด์ดูสภาพแล้วเนี่ยอาจจะเป็นคนขอทานที่ผ่านไปผ่านมาใช่ไหมเห็นบ้านประตูเนี่ยเปิดก็เลยเดินเข้ามากินข้าวไอ้พวกนี้นี่มันเป็นยังไงกันเนี่ยฮะทำอะไรเนี่ยฮะไม่มีการถามเลยหรือไงว่าบ้านเนี้ยมีเจ้าของหรือเปล่าข้าวเนี่ยมีเจ้าของไหมแล้วมัน
เฮ้ยหยุด เป็นไรบ้างเพื่อน
โอ้โห โอ้ย สกปรกอีกแล้ว
ไอ้นุ
เติ้ล
เรามาด้วยกัน
ไอ้เติ้ลสกปรกถอดเสื้อเช็ดไอ้หนู หน้าหนูน่ะหน้าหนู
ไอ้เติ้ล
ฮะ
ไอ้เติ้ล
อะไร
เลอะเขาหมดเลยมึงไปเอาเสื้อมาแล้ว
โอ้โหไอ้เติ้ลแล้ว
เมื่อกี้ใครพ่น
เร็วเร็ว
ชิบหายเสื้อก็ตกล่องไปแล้ว
โอ้โหลึก
เร็ว
เมื่อกี้ใครพ่น
โอ้โห
ฮะ
โอ้โหรักมาก โอ้
โอม
ย เติ้ลมึงดูอะไรเติ้ล เติ้ล
รักกันได้ก็ดี
โถให้คนก็มีความสุขแต่ขอให้เติ้ลจะพิ้ว
เติ้ล
จ๋า
พี่บอกแล้วใช่ไหมว่าถ้าหากว่าทำหน้าเวทีเปื้อนหรือเลอะเนี่ยพี่หัก
ครับ
ใช่ค่ะ
3,000 แล้วเติ้ลพ่นน้ำทำไม
ใช่ ครับไม่ได้พ่น
พ่นทำไม
ก็พี่นุพ่น
ใครพ่น
ต้องทำยังไงคะ
พ่อหนูว่ากฎนี้เดี๋ยวค่อยไปวันที่9ก็ได้
ว้าว
ไม่
วันนี้ไม่มีกฎ
ทำไมไม่บอกตั้งแต่ถอดสูตรเช็ดครั้งแรก
เอา
ไม่มีกฎแล้ว
ไม่มีกฎแล้ว
พี่ลืมบอก
เหรอไม่เป็นไร
นี่ไม่ต้องมาพูดมากเลยเป็นใครมาจากไหนเข้ามาในบ้านคนอื่นไม่ได้รับอนุญาตแบบนี้ไม่มีมารยาทแล้วซะเลย
เดี๋ยว นี่ เดี๋ยวเราต้องไปบอกท่านนานะว่าคนใช้บ้านเนี่ยไม่มี
บอกว่า
เฮ้
มารยาทเอาเสียเลย
ใช่
ยจะบ้าหรือไง
พูดจากับแขกบ้านเนี่ยพูดอย่างนี้ได้ยังไงคงจะไม่รู้สินะว่าฉันเป็นใคร
เป็นใคร
ฉันจะบอกให้ดูเนี่ย
นี่บอกไปเลยเพื่อน
ที่ฉันมาเยือนบ้านหลังนี้ฉันมาในฐานะลูกของท่านนามังมหารามิน
ลูก
ลูก
จำไว้ด้วยนี่
บอกไปเลย
แล้วบ้านช่องเนี่ยมันเลอะเทอะแบบนี้นะไปเก็บกวาดให้เรียบร้อย เป็นคนใช้เนี่ยหัดต้อนรับให้มันดีกว่านี้หน่อย
อุ้ยดูเขาเป็นอะไรอะ
สวย วันนี้สวยวันนี้สวยวันนี้สวยหัวเราะสวยๆวันนี้สวยวันนี้สวยวันนี้สวยค่ะ
นี่บางรายเขาเป็นอะไรอะ คุณเป็นอะไร
นี่ ไอตาต่ำตาตุ่ม
โอ้
โอ้โห
แม่ตาตุ่มนี่ตาตี
พูดออกมา
ฮะ
ปากดี นี่พูดออกมาได้
ทำไมจะพูดไม่ได้
พูดอะไรออกมานะคิดบ้างหรือเปล่า
ก็มันเรื่องจริง ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับ
คุณคะ
ที่มีให้กับลิเกศรรักเพชรวิเชียรนี่
เติ้ล
ก็ไม่ร่ำไม่รวยนะครับแม่ครับ ขอบคุณมากครับ
แล้วกลับไปเดี๋ยวผมจัดให้หนึ่งดอกครับผม
อะไรเงี้ย
แจกเขาคนละดอกคนละดอก
หมายถึงอะไร
ดอกไม้
อ๋อซะแล้วไป
ครับ
เปื้อนมาแล้วเนี่ย
เป็นแค่คนใช้ เสนอหน้ามาด่าเจ้านายอย่างฉันเหรอ
ยืดไปเพื่อน
โอ้โห มั่นใจจังเลยนะ มั่นใจจริงๆ
ท่านน้ามังมหารามินอุตส่าห์ให้ฉันเป็นถึงลูกบุญธรรม
ครับ
เปรียบง่ายๆก็เหมือนลูกที่แท้ เธอมันแค่คนใช้ เฮ้ยรับรางวัลนานจะไม่มีอะไรจะพูดเลยเฮ้ย
มึงพูดกับใคร
อย่าได้คิดมาต่อรองกับเรา
บอกเขาไปเลยเราไม่ใช่ธรรมดา
ถ้าเกิดเธอรู้ว่าฉันยศอะไรแล้วเธอจะหนาว
เพราะว่าบ้านเราขายน้ำแข็ง
ไม่ได้ขายอะไรทั้งนั้น
เอาหนู
ขอบคุณมากครับ
โอ้โหเนาะ เต้นไม่ต้องกลัวเราลูกธนาเราไม่ต้องเกรงกลัวใคร
ใช่
น้องสาว
ทำไม
ครับ
ว่ายังไงไอ้เถ่า
โอ้โห ถ้ามึงว่ามึงเถ่ามึงต่อยกับพ่อกูไหมล่ะ
อ้าว
เธอเป็นใครบ้านหลังนี้ฉันเองในนามของมะไข่ลูกของท่านหน้ามังมหาลามิน
ฮะ บอกว่าเป็นลูก
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ลูก
บอกว่าเป็นลูกแกไปเอาส่วนไหนของพ่อมาเป็นลูก
ค่ะขอบคุณค่ะ
ฮะ
แกในขี่โม่นะ
เราไม่ได้ขี่โม่ โอ้ยทำไมรางวัลล่ำลี่ล่ำไรขนาดนี้วะเนี่ย
ขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจที่มีให้กับ น้อง โอ้ยมาแล้ว ผัดเผ็ดถั่วเริ่มมาแล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณฮะ ขอบคุณ FC ให้รางวัลน้องนุ่นนะครับน้องนุ
ดีครับ
ขอบคุณ
นะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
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 นะครับ
มากนะครับ
กูอยากจะรู้อย่างหนึ่งถ้าเกิดกลับไปบ้าน
นะคะ
ทำไม
หลานขอเงินแกจะให้ไหมกูอยากรู้แค่นี้แหละ
ขอบคุณนะคะ
กูอยากรู้แค่นี้
สวัสดีครับ
ให้ก็ต้องให้สิ
พอเขาใจดี
ขอบคุณค่ะ
ใช่
ถ้าใจดีเราได้แล้ว
เอ้ย
นี่ไม่ได้ดีธรรมดาเขาเรียกว่าดีไอคอนแยก
นายแห่อย่าพูดอย่างนั้นไหม
มา
เป็นคนน่ารักนะขอบคุณให้ความรักเมตตาเศรษฐีเงินกู้ทั้งนั้นเลย
ครับ
กู้
ขอบคุณนะคะ
อ๋อปล่อยกู้เหรอคะ
ดูสิ
ค่ะ
ไม่ดูสิดอกเต็มตัวหมดเลยนะ
ขอบคุณค่ะแม่
ขอบคุณครับคล้องไปเลยแม่คล้องไปเยอะนะครับภาระเยอะแยะมากมายแอลผาดก็ต้องจ่ายค่างวด
ค่ะ
ขอบคุณค่ะแม่ขอบคุณค่ะ
อ้าวตีแค่นี้เหรอ ขอบคุณมากครับ ไปร่ำขอให้รวยนะครับ เป็นรางวัลดีรางวัลไม่หมด
บางครั้ง
ทำไมคะ
กูก็อยากย้ายมาอยู่กรุงเทพกับเขามั่งนะ
แกอย่าเลยแกมาไม่ได้ดอก
ทำไมอะ
ดูถั่วเดี๋ยวเขาจะซับสน
สับสนอะไร
ปู๊แกดูหน้าแกอย่างกับแผนที่
มึงเห็นหน้ากูเป็น
ฮะ
เออ
ภูมิภาคเลยเนี่ย
อันนี้ดี
เอา ทำไมคะ
อันนี้ดีอันนี้ดี
ขอบคุณมากครับ
ว่าไปเลยเราไม่รู้จักอยู่แล้ว
ใช่
เป็นใครมาจากไหนก็ไม่รู้เข้ามาไม่มีมารยาทเอาซะเลย
นั่นน่ะสิ
แม่คุณ3 คน 4 คนไม่มีมารยาทเราเป็นลูกเจ้าของ
หน้ากับวัดเนี่ยไหนแก่กว่ากันเก่ากันฮะ
เอ้า โอ้โหเราไม่ได้แก่เราผ่านสารตะปูตะปูเข้าหน้าเราเฉยๆ
ขออนุญาตแฟนคลับน้องนุ่นด้วยนะครับ ถ่ายรูปคู่
เดี๋ยวจะลบมันออกจากเฟซแล้วเดี๋ยว
ลบไม่ได้หรอกกูมีหลายเฟซ
ดูไปดูมาแต่งเสื้อเหมือนพวกทางกล้องอมรินทร์นะ
ใช่ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากที่มีรางวัลน้ำใจให้กับศิลปินนะครับเขากำลังเล่นกันเข้าเรื่องเข้าราวก็มาให้มันเสียเวลาขอบคุณมาก แต่เรารับได้แล้วเอาหมดแล้วครับผมขอบคุณมากนะครับรางวัลเราใครก็อยากได้นะครับ
ครับ
ครับผมขอบคุณมากนะครับทำไมไม่โอนตั้งแต่บ้านให้เสร็จสับเรียบร้อย ขอบคุณมาก
โอ้โหแป๊บนึงนะกูขอคนเดียวโดดๆเลยนะ ขอบคุณมากครับแม่พี่ครับปรบมือผมสักครั้งด้วยครับเนี่ย โอ้โห แม่ครับขอบคุณมากครับผมจะไม่ลืมแม่เลยผมจะทำเพื่อแม่ทุกสิ่งทุกอย่างนะแม่ จริงๆชีวิตนี้แม่อยากได้อะไรแม่อธิษฐานเลยแม่ได้แน่
เร็วๆหน่อยได้ไหม
อยากได้ลูกสะใภ้
รีบจังเลยอ่ะ
ทำไม
นี่มอง
รีบไปไหน
เดี๋ยวก่อน
ฉันต้องเก็บเงินไป
ไปทำอะไร
ว้าว
โอเคอภัยได้
ครับ ผมก็ต้องเก็บเงินไปถ่ายแม่ออกจากไฟแนนซ์ ครับ
นี่
นี่
ทำไม
ที่บอกว่าเป็นลูกเนี่ยในหัวสมองเนี่ยสับสนอะไรหรือเปล่า
สับสนอะไร
เป็นลูกหลงพ่อหลงแม่แล้วเหรอ นี่จะบอกอะไรให้นะพ่อเนี่ยเขามีลูกแค่คนเดียว
ใช่
ลูกอะไรกันจ้าไม่ทราบ ฮะ
ลูกเขยเอ้ยไม่ใช่
เป็นไรอะ
ลูกมึงทำอะไรอะ
ทำอะไร
แบงค์พันหายไป 5,000
แบงค์ร้อย
โอ้โห นั่งรีบยื่นเลย 5,000
ทำไม
ได้แม่
ก็ในบ้านหลังนี้ที่ฉันมาเยือนฉันมาในฐานะลูกของท่านนามังมหารามินรู้แล้วก็จำไว้ด้วยอย่ามาแสดงกิริยาท่าทางแบบนี้
จะเป็นลูกของพ่อฉันตอนไหนฉันไม่รู้แต่บ้านหลังนี้นอกจากพ่อแล้วคือฉันสุมามาที่เป็นเจ้าของบ้านเพราะฉะนั้น ไม่สะดวกใจจะให้อยู่มีอะไรไหมโน่นประตูใส่หัวออกไปได้แล้ว
จะมาไล่ฉันเหรอ
ใช่
ฉันไม่ไป จะเป็นหรือจะตายฉันก็ไม่ไป
ลอยหน้าลอยตาฉันบอกให้ออกไป
ไม่ออก
ออกจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้
ไม่ออก
ไม่ออกเหรอฮะ
ใช่
เฮ้ย ตบกันเลยเหรอ
กล้าตบฉันเหรอโถ่
เฮ้ยเฮ้ยอย่ามาอย่ามาเพื่อนมานี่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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเฮ้ย ตบเพื่อน ทำอะไรอ่ะ
ทำไม
มึงทำอะไร
จะเตะนี่ไง
อย่าไปเตะเขาได้ยังไงเป็นผู้หญิง
เกิดมาไม่มีใครกล้าตบหน้ากู
กูรู้แล้วแต่มันก็ต้องใจเย็นๆเพื่อน
แล้วกูจะให้ทำยังไง
เอาเขาตบมาเนี่ยผู้หญิงตบเนี่ยเราไม่อายมากหรอกแต่มึงอยากให้ผู้หญิงเขาอายมากไหม
อยากสิวะ
ถ้าเกิดอยากผู้หญิงอายมากมึงใช้อาวุธลับของเราเลย
อะไรไว้เติ้ล
พอเขาตบมามึงใช้เลย นี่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 
เฮ้ย
แค่นี้
แค่นี้
นี่นี่นี่
ไม่เสียแรงที่คบมึงเป็นเพื่อน
ไม่เป็นไรเพื่อน
เดี๋ยวมึงดู นี่
ออกไปได้แล้ว
ฉันไม่ออก
หน้าด้าน
แล้วยังไงเนี่ย
ออกไปได้แล้ว
ไม่ออก
ออกจากบ้านซะหน่อย
ไม่ออก
ไม่ออกเหรอไม่ออก
โอ๊ย
อุ้ย
ไม่ออกใช่ไหม ไม่ออกใช่ไหม
เอาเลย
ฮะไม่ออก
นี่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 
ทำไม อะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ย น่าเกลียด
นี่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 
นี่เป็นบ้าเหรอ
อีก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 
นี่นี่เฮ้ย อะไรของมึงเนี่ยไอ้เติ้ล
มึงโง่หรือมึงบ้าเนี่ย
ก็กูทำตามที่มึงบอกเลย
กูหมายถึงให้มึงนะเอาจมูกไปหอมแก้มเขา เอาใหม่เลย
เอาไง
ถ้าเกิดเขาตบมาปุ๊บ มึงเคยเห็นเป็ดไซแหนไหม
ยังไงวะ
พอเขาตบมาปุ๊บมึงเข้าไปเลย
โอ้ย
แค่นี้
เรื่องแค่นี้
เออ
สบายมาก
จะออกไปได้หรือยัง
ไม่ออก
ออกไปได้แล้ว
ไม่ออก
ไม่ออกเหรอ
อย่าโอ้ย เป็ดไส้
ไม่ออกเหรอ
เป็ดไส้
ไม่ออกเหรอ
เป็ดไส้แหน เป็ดไส้แหน
ไอ้บ้า
เป็ดไส้แหน
อะไรของมึงเนี่ย
เอา
กูไม่เชื่อมึงแล้วกูเชื่อแต่แห
เอาเลย
มีอะไรบ้างเนี่ย
แหมพระคุณแล้ว
ให้ทำไง
แล้วแหมเข้าไปขนาดนี้ไม่ต้องใช้อื่นแล้ว ถ้าเกิดใช้มือไม้อย่างนี้ไอ้เติ้ลมึงบอกไม่หมด มึงใช้มือไม้ตบเขา เขาแจ้งความตำรวจจับทำร้ายร่างกาย
แล้วให้ทำยังไงเนี่ย
เอามึงเอาอย่างอื่นตบดิมึงเอาจมูกตบดินี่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 มึงปัด ปัด